ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาสุ่ม ตู้นี้เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตู้นี้นะครับผมเป็นตู้มังกรเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอโหลดซับก่อน รอโหลดซับก่อนนะครับ อีกนิดเดียว ก็คนดูนะครับ สามารถทายกันมาได้นะว่าผมหมดเท่าไหร่ จะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาก่อนได้นะครับ อาจจะเดาถูกก็ได้ ตอนนี้ครับเพชรผมมี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับ เริ่มสุ่มกันเลย โอ้โห ได้ปืนนะครับ ปืนเช่าอะนี่ โอ้โห ยี่สิบสี่ชั่วโมง ปืนเช่าอะดิ ปืนเช่าอะดิพี่ มา มา ออกเถอะ ออก โอ้โห คือมันจะเกลือเกิน สุ่มเองนะครับ ตอน ตอนนี้ครับ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ผม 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 ผมอะ โห พี่สกา ออกให้ผมสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอามันแบบ คนดูดูนะครับ ใช้ไปไม่ถึง สี่ร้อย เพชรได้มาแล้ว เป็นสกายวิงมังกรนะครับ ใช้ไปไม่ถึง สี่ร้อย เพชรนะ เฮ้ย มันเกินไปเปล่า มันเกินไปนะครับ ใครที่เดาถูกนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อย ก็กดไลค์ได้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็มันชิลๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปดูในเกมดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็นี่นะครับ อันนี้เป็นสกายวินของเรานะครับ คือแบบสกายวินอื่นนะครับ ที่ผมหมดในรหัสอื่นนะ อันนี้ก็เป็นรหัสอีกรหัสหนึ่งของผม ที่ผมหมดในรหัสอื่นมันก็เป็นพันนะครับ แต่ว่าอันนี้สี่ร้อย โอ้โห มาเราจะลองเข้าไปในเกมกันดูนะครับ ว่ามันจะ สวยไหม นะครับผม ก็ ดวงดีจัดนะครับ คือตึงเกิน โอ้ my god ก็นี่นะครับ เข้าเกมมาแล้ว โอ้โห เป็นไงอะ สวยไหมอะ สายฟ้า ดูดิ สวยเปล่า สวยเปล่าอะ สวยเปล่า คุณดูช่วยสวยไหม ดู ก็สวยเลยนะเว้ย นี่เป็นไง สวยจังอะ บ๊ายบายครับ